แน็กชาลีเคลียร์ชัดดราม่าอดีตผู้จัดการส่วนตัว ยอมรับหักกันเพราะเงิน หลังจากเงียบอยู่นาน ท่ามกลางกระแสดราม่าเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว รวมถึงโพสต์ต่อว่าจากญาติพี่น้อง ล่าสุด แน็กชาลี ไตรรัตน์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน TikTok เป็นครั้งแรก โดยระบุถึงเหตุผลที่ไม่ได้ทำงานร่วมกับอดีตผู้จัดการอีกต่อไป ในข้อความชี้แจง แน็กชาลี ระบุว่าการแยกทางครั้งนี้ เกิดจากปัญหาเรื่องเงิน แต่ยืนยันว่า อดีตผู้จัดการได้จัดการคืนเงิน ส่วนที่มีหลักฐานมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะขอให้เขายังไม่เปลี่ยนเบอร์โทรติดต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในช่วงแรก แน็กยังเน้นย้ำว่า หากข้อความที่เขาโพสต์ไม่เป็นความจริง อดีตผู้จัดการสามารถออกมาโต้แย้งได้ พร้อมเตือนแฟนๆ ไม่ให้พิมพ์ข้อความด่าทอใคร เพราะอาจถูกฟ้องร้องได้ แคปชั่นในโพสต์ยังเผยความตรงไปตรงมาในสไตล์ของเขา ผมก็คนที่ X คนหนึ่งครับ ขอโทษครับแม่ งานนี้เรียกเสียงฮือฮาและความเข้าใจจากแฟนคลับจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็เป็นการเคลียร์ดราม่าให้จบอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาในแบบของแน็กชาลี